5 4
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปิ๊งๆนะคะ วันนี้ปิ๊งๆจะพาไปทัวร์
I wear.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวิงก็มาถึงที่คลินิกแล้ว ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้จะมาทำผ่าตัดกระพุ้งแก้ม
I wear.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้ว <laughs> อายหน้าจัง
เข้าไปหน้ามืดเข้าไป
ฮะ
เข้า
สวยไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนรอเราอยู่ และนี่คือห้องที่เราจะทำการขึ้นเขียง ว่าเราชอบสีชมพูนะคะ เราก็ต้องปูผ้าสีชมพูไว้ หมออยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับคุณหมอกันนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาต ทำตัวทำใจก่อน สงบนิ่ง ผมไม่ได้โดน
ตอนนี้เป็นไงนะ
มันลิ้นชา
ลิ้นชา
พูดไม่ค่อยได้
แลบลิ้นได้ปะเรา เอาแลบได้นี่
ลิ้นสั่นด้วยเตอ
ไม่ชา มีน้ำลายปะ
ไม่มี ได้แฟนใหม่ครับ หน้าเหลือง
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนฉีดยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
ทำไม่เจ็บ
การผ่าตัดและลากไขมันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนน้องไขมันโผล่มา ชมวิว <laughs> โผล่ออกมาดูโลกนะคะ น้องไขมัน
โอเค
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
แผลในปากเนี่ยจะหายค่อนข้างเร็ว แล้วก็ไม่มีแผลเป็น เนื่องจากว่าเราใช้การตัดด้วยวิธีพิเศษทำให้ขอบแผลเนี่ยเรียบ แล้วก็เย็บด้วยไหมละลายนะคะทำให้ หลังจากทำแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูแลดีๆก็คือแทบเรียบไม่มีแผลเลย เพราะว่าแผลในปากก็คือจะค่อนข้างจะ สมานง่ายกว่าแผลด้านนอกแล้วค่ะ
I wear. I wear house. House.
I warehouse.
เอาละค่ะ และที่จบลงไปนะคะ ก็เป็นการตัดไขมันกระพุ้งแก้มของปิ๊งๆเองนะคะ โดยคุณหมอกระติ๊บผู้ใจดีน่ารักของเรานั่นเองค่ะ ถ้าสมมติชอบใจยังไงนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ช่องปิ๊งๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ 70,000 ซับแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวปิ๊งๆเนี่ยจะออกเงินไปทำสวยหน้าใสให้นะคะ ผู้โชคดี 5 ท่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ แค่เพียงกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี 5 ท่าน โดยที่ปิ๊งๆจะออกเงินพาไปทำหน้าสวยใสนะคะ ติดตามคลิปเก่าๆได้นะคะ ปิ๊ง ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย